รางวัล Golden Boy ครับนี่คือรางวัลที่มอบให้กับนักเตะดาวรุ่งที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี แล้วก็เล่นผลงานโดดเด่นในลีกยุโรปนะครับรางวัลนี้ครับเริ่มต้นให้มาตั้งแต่ปี สองพันสาม ครับจนกระทั่งปัจจุบันครับปี สองพันยี่สิบสาม เท่ากับว่ามี Golden Boy ในวงการฟุตบอลเนี่ย ยี่สิบ คนครับคนล่าสุดคือจูดเบลลิงแฮมครับและวันนี้ฮะเราจะพาย้อนกลับไปดูว่า ยี่สิบ คนที่ผ่านมาคนไหนรุ่งคนไหนร่วงกันบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยฮะคนแรกครับในปี สองพันสาม ก็คือปฐมฤกษ์ของ Golden Boy ก็คือราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาร์ครับนี่คือดาวรุ่งที่โด่งดังมาจากอาแจ็กนะฮะก่อนจะย้ายไปอยู่มาดริดแล้วก็มาเล่นที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเป็นตำนานทั้งสโมสรแล้วก็ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ด้วยเพราะว่าติดทีมชาติกังหันสีส้มเนี่ยไปกว่า หนึ่งร้อย นัดนะครับก็ถือว่าสอบผ่านอยู่นะฮะคนที่สองในปี สองพันสี่ ครับคือเวนรูนี่ครับนี่คือกองหน้าที่โด่งดังมากับเอเวอร์ตันก่อนจะมาเป็นตำนานของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เป็นตำนานทีมชาติอังกฤษด้วยผลงานไม่ต้องพูดถึงครับความสำเร็จผลงานส่วนตัวแล้วก็ถ้วยรางวัลเนี่ยรูนี่นี่ก็พิสูจน์ตัวเองมาหมดแล้วนะครับคนที่สามครับปี สองพันห้า ก็คือลีโอเนลเมสซี่ครับคนนี้ผ่านได้ผ่านเลยครับเพราะว่าเป็นทุกอย่างบอลลงดอร์ก็มากสุดแปดสมัยแชมป์โลกได้มาแล้วได้ทุกรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับสโมสรได้มาทุกอย่างทั้งรางวัลส่วนตัวแล้วก็รางวัลกับสโมสรถือว่าสอบผ่านและเป็น the best ของ Golden Boy เลยครับคนที่สี่ครับในปี สองพันหก ก็คือเชสฟาเบกาสครับมิดฟิลด์ทีมชาติสเปนคนนี้ก็โดดเด่นกับอาร์เซนอลแล้วก็เล่นให้กับบาร์เซโลนาเล่นกับเชลซีด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นมิดฟิลด์ที่อยู่ในยุคทองของทีมชาติสเปนครับได้แชมป์กับทีมชาติสเปนแล้วก็แชมป์กับสโมสรเนี่ยหลายต่อหลายถ้วยนะฮะมีจุดเด่นเรื่องของการจ่ายบอลแอสซิสต์แล้วก็การยิงไกลรวมถึงมันสมองในการเป็นกองกลางระดับหัวจ่ายเลยสำหรับเชสฟาเบกาสนะครับคนต่อมาครับก็คือเซอร์จิโอ กุนอาเกโรครับคนนี้ก็ยอดเยี่ยมมากๆฮะในปี สองพันเจ็ด นะครับเอลกุนครับโด่งดังมาจากการเป็นกองหน้าของทีมตราหมีครับก่อนจะย้ายมาแล้วก็เป็นตำนานของทีมเรือใบสีฟ้าครับได้แชมป์โคปาอเมริกากับอาร์เจนตินานะฮะแล้วก็ช่วงท้ายเนี่ยจะบอกว่ามีปัญหาเรื่องของหัวใจก็เลยเลิกเล่นบอลเร็วไปหน่อยแต่ว่าความสำเร็จฝีเท้าเนี่ยคนนี้นี่ก็เป็นเต้ยของกองหน้าคนหนึ่งของวงการฟุตบอลโลกใบนี้เลยครับคนต่อมาปี สองพันแปด ครับแอนเดอร์สันครับแอนเดอร์สันเป็นกองกลางดาวรุ่งที่โดดเด่นมากกับปอร์โต้ครับแต่พอย้ายมาอยู่แมนยูแฟนแมนยูน่าจะจำกันได้ฮะมีปัญหาการบาดเจ็บบ่อยฟอร์มการเล่นก็ไม่สม่ำเสมอครับไม่รู้ว่าอาจจะปรับตัวกับบอลอังกฤษยากหรือเปล่าครับช่วงท้ายเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องความฟิตนะฮะลงเล่นในช่วงบั้นปลายอาชีพเนี่ยก็เล่นไปมีข่าวที่เขาได้เล่นไปแล้วก็เอาออกซิเจนมาช่วยหายใจด้วยนะฮะคนนี้อาจจะเป็นโกลเด้นบอยที่ผลงานอาจจะไม่เปรี้ยงปร้างเท่าไหร่ครับแล้วก็น่าจะเป็นที่จดจำน้อยไปหน่อยสำหรับแอนเดอร์สันครับปี สองพันเก้า ครับเป็น สอง ปีติดที่นักเตะบราซิลได้รางวัลฮะโกลเด้นบอยปี สองพันเก้า คืออเล็กซานเดร์ปาโต้ครับนี่คือกองหน้าที่เป็นดาวรุ่งของเอซีมิลานครับแล้วก็ปัญหาเดียวที่เขาเจอเนี่ยฝีเท้าไม่มีใครกังวลครับฝีเท้ายอดเยี่ยมอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องของสภาพร่างกายที่มันเปราะไปหน่อยอาการบาดเจ็บรบกวนบ่อยซะเหลือเกินทำให้ปาโต้ก็อาจจะไปไม่สุดในวงการฟุตบอลปัจจุบันยังเล่นอยู่ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เปรี้ยงปร้างเหมือนตอนท็อปๆแล้วแม้ว่าตอนท็อปเนี่ยเก่งมากก็จริงแต่ว่าเจ็บง่ายเหลือเกินสำหรับอเล็กซานเดร์ปาโต้ครับปี ส สองพันสิบ ครับคนนี้คือมาริโอบาโลเตลลี่หรือว่าเกลียนโอนะฮะนี่คือเกียนโอที่เคยได้รางวัลโกลเด้นบอยด้วยนะครับเป็นนักเตะดาวรุ่งตอนนั้นพุ่งแรงมากครับของวงการฟุตบอลอิตาลีครับโด่งดังมาจากการเป็นกองหน้าของอินเตอร์มิลานครับก่อนจะย้ายไปเล่นทั้งแมนซิตี้ลิเวอร์พูลกลับมาเล่นกับเอซีมิลานครับแต่ว่าฝีเท้าเนี่ยไม่มีใครกังขาแต่คนสงสัยเรื่องของความเกรียนครับหลายคนมองว่าถ้าเกียนโอไม่เกรียนนะฮะเป็นนักเตะที่อยู่ในวินัยเนี่ยฝีเท้าเขาจะเป็นนักเตะระดับโลกได้อย่างแน่นอนครับปี สองพันสิบเอ็ด ครับคนนี้คือมาริโอเกอร์เซ่ครับนี่คือนักเตะที่โอ้โหทั้งพรสวรรค์ทั้งวาสนาดีครับได้แชมป์โลกกับเยอรมนีด้วยนะฮะแต่ว่ามีปัญหาการบาดเจ็บครับเรื่องของร่างกายผิดปกติก็เลยโอ้โหมีช่วงหนึ่งที่แกอวบอ้วนซะเหลือเกินฮะปัจจุบันกลับมาลงสนามในฟุตบอลได้แล้วแต่ว่าก็ไม่ได้ท็อปเหมือนเดิมแล้วนะครับก็ถือว่าฝีเท้าเนี่ยสอบผ่านแต่ว่าช่วงเวลาจุดสูงสุดความพีคเนี่ยมันสั้นไปหน่อยครับทำให้มาริโอเกอร์เซ่ก็อาจจะไม่เป็นที่จดจำในวงการฟุตบอลมากเท่าที่ควรครับสองพันสิบสอง ครับโกลเด้นบอยปีนี้มาอยู่ที่สเปนบ้างก็คืออิสโก้ครับนี่คือกองกลางดาวรุ่งของวงการฟุตบอลสเปนเลยครับโดดเด่นมากในเรื่องของการเลี้ยงบอลการจ่ายบอลแล้วก็การเติมไปยิงประตูครับเล่นในทั้งริมเส้นแล้วก็ตำแหน่ง playmaker ครับอิสโก้นี่ก็เหมือนโกลเด้นบอยในช่วงหลังครับที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนซะเหลือเกินด้วยความที่อายุน้อยแล้วก็ลงสนามเยอะมากๆนะครับทำให้กระดูกมันยังไม่เข้าที่ครับพอลงสนามทีๆเนี่ยอาการบาดเจ็บมารบกวนทำให้ก็ไปไม่สุดครับอิสโก้เคยมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมนะฮะกับเรอัลมาดริดครับแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นเป็นตำนานแต่อย่างใดแต่เรื่องฝีเท้าเนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วก็น่าจดจำเช่นเดียวกันครับคนต่อมาครับปี สองพันสิบสาม ครับพอล ป็อกบาครับนี่คือมิดฟิลด์พรสวรรค์ครับดาวรุ่งพุ่งแรงของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนจะย้ายไปพีกับยูเวนตุสนะฮะกลับมาแมนยูอีกรอบด้วยค่าตัวมหาศาลครับแต่ว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยมันไม่เข้าที่เข้าทางฮะก็มีอาการบาดเจ็บบ่อยแล้วก็พฤติกรรมนอกสนามทำให้เขาเองก็เป็นนักเตะที่เจ้าปัญหาครับสุดท้ายเนี่ยกลับมาอยู่ยูเว่ในรอบนี้ก็มีปัญหาเรื่องของสารกระตุ้นตัวโดบไม่ผ่านโดนแบนนะไปอีกนะก็ถือว่าเป็นนักเตะที่พรสวรรค์มีแต่พฤติกรรมส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำให้ป็อกบาก็ไม่ได้ไปไกลเท่าไหร่ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะที่น่าเสียดายในฝีเท้าแต่ว่าถ้านับว่าเป็นโกลเด้นบอยที่เหมาะสมไหมก็ต้องบอกว่าเหมาะสมด้วยทุกประการครับสองพันสิบสี่ ครับโกลเด้นบอยปีนี้ได้แก่นักเตะอังกฤษอีกครั้งก็คือลาฮิมสเตอร์ลิงครับ สองพันสี่ คือเวลูนี่ สองพันสิบสี่ คือราฮิมสเตอร์ลิง สิบ ปีครับถึงจะมีโกลเด้นบอยของอังกฤษกลับมาอีกครั้งครับราฮิมโดดเด่นมากกับการเล่นริมเส้นให้กับลิเวอร์พูลฮะผลงานเปรี้ยงป้างแล้วก็ย้ายมาอยู่แมนซิตี้ครับปัจจุบันเป็นแนวรุกแข้งซีเนียร์ของทีมเชลซีครับผลงานก็ยังดีต่อเนื่องยังยืนระยะได้แล้วก็เป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อย top ๆเลยนะแล้วก็ยังลุ้นในการติดทีมชาติอังกฤษในการยูยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่เยอรมันด้วยนะครับก็ถือว่าเหมาะสมครับเพราะตอนนั้นเนี่ยราฮิมก็โดดเด่นจริงๆแล้วก็เป็นขวัญใจของลิเวอร์พูลในยุคหนึ่งเลยครับปี สองพันสิบห้า ครับนี่คือนักเตะฝรั่งเศสที่ชื่อว่าอองตรีมาซิยาลครับนักเตะดาวรุ่งที่เคยได้รับฉายาว่านี่คือ New เทอรี่อองรีครับผลงานโดดเด่นกับโมนาโกตอนนั้นนะฮะแล้วก็ย้ายมาอยู่กับแมนยูแต่ปัจจุบันครับเจ้าของเสื้อหมายเลขเก้าของแมนยูรับบทบาทเป็นกองหน้าตัวสำรองครับก็แทบจะเหมือนกับโกลเด้นบอยทุกคนเลยครับเพราะว่าดังตั้งแต่เด็กใช้ร่างกายหนักตั้งแต่เด็กทำให้ณตอนนี้เนี่ยมาซิยาลอายุยังไม่เยอะแต่เล่นสามนัดเจ็บสี่เดือนนะฮะเจ็บบ่อยซะเหลือเกินครับก็ทำให้เขาไปไม่สุดสุดท้ายเนี่ยกองหน้าดาวรุ่งอย่างเอ็มบัปเป้ก็แซงแล้วก็ข้ามเขาไปไกลเลยครับปี ส สองพันสิบหก ครับเรนาโต ซานเชสครับนักเตะสัญชาติโปรตุเกสครับนี่คือมิดฟิลด์ดาวรุ่งที่โดดเด่นมากตอนนั้นนะฮะอยู่กับเบนฟิก้าครับแล้วก็ย้ายมาอยู่บาเยิร์นมิวนิกฮะติดทีมชาติโปรตุเกสตั้งแต่อายุยังน้อยครับแต่ถ้านับปัจจุบันเนี่ยเรนาโตเองก็ยังไม่ได้โดดเด่นขึ้นมาเป็นแข้งระดับโลกสักทีเนื่องจากการบาดเจ็บรวมถึงฟอร์มการเล่นครับถ้าวันไหนดีนี่คือดีไปเลยครับแต่ถ้าวันไหนเงียบก็แทบจะหาตัวไม่เจอเหมือนกันทำให้การยืนระยะแล้วก็การรักษาฟอร์มการเล่นเนี่ยยังเป็นเรื่องที่ตั้งคำถามอยู่สำหรับเรนาโต ซานเชสครับคนต่อมาครับปี สองพันสิบเจ็ด ครับคิเลียน เอ็มบัปเป้ครับคนนี้ก็ไม่ต้องสาธยายอะไรกันมากครับโด่งดังมาจากโมนาโกแล้วก็ปัจจุบันเป็นประธานเป้อยู่ที่เปเชครับได้แชมป์บอลโลกมาแล้วแล้วล่าสุดเนี่ยเป็นรองแชมป์บอลโลกแต่ว่ายิงแฮตทริกได้ในนัดชิงด้วยนะครับเป็นนักเตะที่ความหวังใหม่เป็นระดับโลกคนต่อไปเป็นว่าที่บอลลงดอร์เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของฝรั่งเศสครับผลงานไม่มีข้อกังขาครับเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากสิ่งที่น่าสนใจคือว่าเขาจะรักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ได้นานเหมือนอย่างโรนัลโดหรือเมสซี่หรือเปล่านะครับเพราะว่านี่คือตัวเต็งในการครองโลกคนต่อไปของวงการฟุตบอลคิเลียน เอ็มบัปเป้ครับคนต่อมาครับปี สองพันสิบแปด ก็คือมัตไทเดลิทครับกองหลังดาวรุ่งจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับก่อนจะย้ายมาอยู่กับยูเวนตุสแล้วก็ปัจจุบันครับไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกนะฮะคนนี้ได้ผลงานโดดเด่นมากครับเป็นกองหลังที่เป็นกัปตันทีมตั้งแต่เด็กนะครับกัปตันทีมชาติเนเธอร์แลนด์ด้วยกัปตันทีมอาแจ็กซ์ด้วยมีภาวะความเป็นผู้นำครับแล้วก็มีเรื่องของสภาพร่างกายที่โดดเด่นสูงใหญ่แล้วก็มีความเร็วด้วยนะครับนี่คือกองหลังอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองมากๆของวงการฟุตบอลของโลกใบนี้เลยนะฮะแล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยยังคงสม่ำเสมออยู่ด้วยแม้ว่าจะมีช่วงเวลาที่อาจจะเจ็บไปบ้างพักอดลงสนามไปบ้างแต่พอได้ลงทีไรเนี่ยก็ยังผลงานดีต่อเนื่องสำหรับมาทายเดลิกนะครับคนต่อมาครับปี สองพันสิบเก้า ครับเชลเฟลิกครับกองหน้าดาวรุ่งจากเบนฟิก้าครับจริงๆเฟลิกเนี่ยเล่นได้สารพัดตำแหน่งครับในเกมรุกจะเล่นกองหน้าก็ได้เล่นหน้าต่ำเล่นริมเส้นก็ได้นะฮะปัจจุบันเฟลิกอยู่กับบาร์เซโลนาครับแล้วก็เป็นนักเตะคนสำคัญของชาบีเอร์นันเดสเลยนะครับเป็นนักเตะที่เป็นหัวใจสำคัญของเกมรุกครับแล้วก็ที่สำคัญคืออายุอานามยังไม่เยอะเท่าไหร่ฟอร์มการเล่นก็สม่ำเสมอครับถือว่าเป็นแนวรุกอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองแต่ว่าข้อเสียอาจจะอยู่ที่สภาพร่างกายครับที่อาจจะตัวเล็กไปหน่อยแล้วก็สไตล์การเล่นอาจจะไม่เหมาะกับฟุตบอลที่ต้องใช้พละกำลังเพราะว่าเฟลิกเนี่ยจะมุ่งเน้นอยู่กับการทำเกมรุกเกมรับก็อาจจะไม่ได้ลงมาช่วยเพื่อนเท่าไหร่ก็อาจจะไม่เหมาะกับทีมที่ต้องใช้พละกำลังหรือว่าใช้แท็กติกในการวิ่งบี้วิ่งไล่เนี่ยเฟลิกอาจจะไม่เหมาะกับทีมแบบนั้นแต่ถ้าเป็นทีมที่ขึงเกมรุกเข้าใส่แล้วใช้ความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยเฟลิกก็ตอบโจทย์เลยแหละครับปี สองพันยี่สิบ ครับจอมมันบูฮะเออร์ลิงเบลฮาลันด์ครับนี่คือกองหน้าที่เป็นทุกอย่างให้กับทีมชาตินอร์เวย์แล้วก็ณตอนนี้ครับเป็นทุกอย่างให้กับแมนซิตี้แล้วครับปีแล้วครับปีแรกในเวทีพรีเมียร์ลีกครับฮาแลนด์กดไป ห้าสิบ กว่าลูกนะฮะปีนี้ก็ยังยิงระเบิดต่อเนื่องครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจะมาครองโลกต่อจากโรนัลโดแล้วก็เมสซี่นะฮะและคนมองว่าหมดโรนัลโดหมดเมสซี่ก็จะเป็นคู่ของเอ็มบัปเป้แล้วก็ฮาแลนด์นะครับที่เบียดกันในการคว้ารางวัลส่วนตัวแล้วก็รางวัลบัลลงดอร์ครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับนี่คือนักเตะดาวรุ่งของสเปนก็คือเปดี้ครับเปดี้เป็นนักเตะดาวรุ่งที่อยู่กับบาร์เซโลนาแล้วก็ติดทีมชาติตั้งแต่อายุยังน้อยบางปีเนี่ยเล่นให้ทีมชาติสามชุดในปีเดียวครับ ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบสาม แล้วก็ชุดใหญ่ฮะเล่นเรียกว่าเป็นเดอะแบกเลยบางปีลงสนามเกินห้าสิบนัดด้วยซ้ำร่างกายใช้เปลืองไปหน่อยทำให้ปัจจุบันก็มีอาการเจ็บบ่อยครั้งเหมือนกันแต่ก็ด้วยพรสวรรค์ของเปดี้ครับแล้วก็อายุยังน้อยเนี่ยก็เป็นตัวหลักของทีมชาติสเปนยุคใหม่อย่างแน่นอนครับปี สองพันยี่สิบสอง ครับกาบี้ครับนี่คือคู่หูของเปดี้เลยครับนักเตะมิดฟิลด์ทีมชาติสเปนแล้วก็ของบาร์เซโลนานะฮะกาบี้โด่งดังคล้ายๆเปดี้ครับเป็นนักเตะที่ขึ้นมาพร้อมๆกันแล้วก็เล่นให้กับทีมชาติสเปนทุกชุดนะบางปีก็ลงสนามเกิน สี่สิบห้าสิบ เกมเหมือนกันทำให้ปัจจุบันครับแต่ว่าโชคร้ายฮะล่าสุดในแมตช์ฟีฟ่าเดย์เนี่ยกาบี้เจ็บหนักครับเจ็บเข่าและอาจจะต้องพักยาวเลยดังนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่าถ้าหายเจ็บกลับมาเนี่ยจะยังฟอร์มเดิมหรือเปล่าถ้าฟอร์มเดิมเนี่ยก็ถือว่าสมราคาโกลเด้นบอยครับแต่ถ้าหลุดวงโคจรไปจากการบาดเจ็บก็ถือว่าน่าเสียดายเพราะว่านี่เป็นมิดฟิลด์พรสวรรค์อีกหนึ่งคนของวงการฟุตบอลสเปนเลยครับจนมาถึงปีล่าสุดครับ สองพันยี่สิบสาม ก็คือจูดเบลลิงแฮมครับกองกลางดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษครับปัจจุบันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเรอัลมาดริดแล้วนะฮะโด่งดังจากการเล่นมิดฟิลด์ให้กับดอร์ทมุนด์นะครับแล้วก็มาโดดเด่นมากๆในปีนี้กับมาดริดครับได้รางวัลโกลเด้นบอยในปีนี้ไปแบบคู่แข่งเนี่ยไม่ต้องลุ้นจะเบียดเลยครับเพราะว่าเขาโดดเด่นกว่าเพื่อนจริงๆนะฮะนี่ก็คือเหมาะสมทุกประการทั้งปวงในรางวัลโกลเด้นบอยครับยี่สิบ คนที่ผ่านมาคนไหนตรงใจคนไหนโดดเด่นหรือว่าคนไหนเนี่ยผิดหวังก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับและนี่คือรางวัลโกลเด้นบอยตั้งแต่ครั้งแรกยันปัจจุบันตั้งแต่ราฟาเอลฟานเดอร์ฟาร์จนถึงจูดเบลลิงแฮมชอบคนไหนก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ฮะหรือว่าอยากให้เราเล่าเรื่องอะไรเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับแล้วก็ฝากติดตามบอลเต็มแม็กทุกช่องทางครับทั้งทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ